Best Entry Level Smartphone ปี สองพันยี่สิบสอง มือถือระดับเริ่มต้นที่ดีที่สุดต่ำกว่า ห้าพัน บาท ในความเห็นของผมเองนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดหัวใจกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับเอาละครับผมรุ่นแรกของวันนี้นะครับมากับแบรนด์ Infinix นั่นเองนะครับในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับกับ Infinix Hot ยี่สิบ รุ่นนี้นะครับจะมีจุดเด่นที่หน้าจอใหญ่ แล้วก็ได้หน้าจอที่ลื่นไหลถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาเลยนะครับ ซี พี ยู เขาเนี่ยเร็วแล้วก็แรงนะครับสามารถรันพวก rov freefire เนี่ยได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปเล่นเกม สอง เกมนี้เนี่ยคุณจะประทับใจแน่นอนนะกับราคาประมาณนี้ นอกจากนี้เขายังใส่แรมมาถึงหกกิกกับความจุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับแรมหกกิกเนี่ยกล้องก็มาพร้อมกับความละเอียดที่มากถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตก็ให้มาอย่างอึดๆเลยนะครับถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ยังใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วย ในราคานี้นะครับผมไม่เกิน ห้าพัน บาทนะ คุณได้ลำโพงคู่ในรุ่นนี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับ Infinix Hot ยี่สิบ ต้องบอกว่า Infinix เนี่ยเติบโตในบ้านเรามากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าทั้งสเปคซอฟต์แวร์นะครับผมเขาทำออกมาได้ตอบโจทย์ทุกๆคนแน่นอน ใครที่มองหาแต่มือถือแบรนด์ตลาดนะครับ อยากให้ลองเปิดใจมาลองใช้ Infinix นะครับผมเมื่อเทียบกับราคาต่อสเปคนะครับวัสดุต่างๆเนี่ย มันดูดีกว่าแบรนด์ตลาดเยอะเหมือนกันนะ ยังไงก็ลองเปิดใจมาใช้ดูนะครับ Best Entry Level รุ่นที่ สอง นะครับผม นั่นก็คือ Xiaomi Redmi สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ จะมาพร้อมกับจอคมๆเลยนะครับ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็มีความลื่นไหลให้ด้วยนะครับ ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู นะครับ สามารถเล่นเกมได้เร็วแล้วก็แรงมากๆนะครับ ใช้งานทั่วไปก็ยังดีเหมือนกันนะครับ rov freefire เนี่ยเล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอนในราคานี้นะครับมากับแรมที่เป็น Standard นะครับที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับกับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับในราคานี้ และก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งมากๆของรุ่นนี้ก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับที่เขาให้มาถึง สี่ เลนเลยนะครับก็คือเขาสามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์หลักนะครับกล้อง Ultra Wide ก็ใส่มาให้นะครับหรือว่ากล้อง macro กล้อง Portrait ก็ใส่มาให้ครบทั้ง สี่ เลนส์เลยนะครับถ่ายได้ทุกๆสถานการณ์ได้เลยแบตก็อึดนะครับระบบชาร์จเร็วก็มีให้นะครับลำโพงคู่ก็ยังใส่มาให้อีกมี ไอ อาร์ Buster มาด้วยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีไซน์ได้สวยงามนะครับผม แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ แน่นอนนะ Xiaomi นะ มันเป็นอะไรที่มันแบบมันดีอยู่แล้วนะครับผม ราคาเปรียบเทียบกับสเปคนะครับ พอๆกับทาง Infinix นะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยอาจจะแบบแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม Best Entry Level รุ่นที่ สาม นะครับ ก็คือ Poco เอ็ม ห้า เอส คือจุดเด่นของรุ่นนี้ต้องบอกว่าในราคาที่เท่ากันนะครับไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยเป็นรุ่นที่น่าจะสเปคสูงที่สุดณปัจจุบันแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้จอ AMOLED มาเลยนะครับผมแล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยก็ให้ถึง Helio จี เก้าสิบห้า นะครับคือตัว จี เก้าสิบห้า เนี่ยคุณสามารถรัน Genshin Impact ได้นะครับแล้วก็เล่น พับจี ได้ลื่นกว่าตัว สอง รุ่นก่อนด้วยกล้องก็ให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับครบๆเหมือนกับตัว Redmi สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแบตนั่นเองนะครับที่ให้มาเยอะมากๆนะครับอึดสุดๆนะครับแล้วก็ยังใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับถึง สามสิบสาม วัตต์แรงที่สุดแล้วนะครับคือราคานี้มันหาไม่ได้แล้วอะเอาเป็นว่าทั้งหมด สาม รุ่นที่ผมแนะนำไปช่วงต้นเนี่ยแลกกันหมัดต่อหมัดละกันนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีรุ่นอื่นๆด้วยนะครับเป็นแบรนด์ตลาดเนี่ยอย่างเช่น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส นะครับ Oppo เอ สิบหก เค แล้วก็ Vivo วาย ยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งพวกนี้เนี่ยสเปคอาจจะไม่สูงนะครับเขาได้เรื่องของความง่ายนะครับผมในการที่จะเดินเข้าไปซื้อมีบริการหลังการขายที่เข้าถึงได้ง่ายพอสมควรนะครับการหาเคสการหาฟิล์มเนี่ยก็ง่ายเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบรุ่นไหนเนี่ยก็จัดรุ่นนั้นไปเลยนะครับผมและนี่คือทั้งหมด สาม รุ่นนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับทุกคนมากๆนะครับไม่ว่าจะเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับหรือจะเอาไปเล่นเกมนะครับโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าด้วยนะเป็นคลิปแบบ mid range นะครับผมยังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมกันบ๊ายบาย